กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สาวอีสานจ้ะ
มื้อนี้มากินข้าวแลงกันพี่น้องมื้อนี้ อาหารแบบอีสานบ้านเฮาเนาะ มื้อนี้มีเมนูป่นปลาพี่น้องแบบง่ายๆเนาะป่นปลาดุกนาเนาะพี่น้อง กับ ลวกผักกาดเดาพี่น้อง
เสียคืนพี่น้อง
ผักกาดเดา ผักกาดเดาพี่น้องเอ้ยอันซ่อนผักกาดเดาเลยหาปลามาป่นกินกับผักกาดเดามันพี่น้องมันบ่ขมพี่น้อง
เราหวาน
ผักกาดเดาหวานพี่น้องเนาะกะเดาหวานๆมันๆเนาะพี่น้อง แล้วก็มักงูงิ้วพี่น้องมักงูงิ้วอ่อนเนาะ เก็บน้ำขางหัวเนาะพี่น้อง มักงูงิ้วเนาะ
คือคักเนาะข้างหัว
งิ้ว ปลูกไว้น้ำขางหัวพี่น้องหมูงิ้วมากินครับพี่น้อง ตกท้ายด้วยบักเขียคืนเนาะพี่น้องเขียคืน หาแซ่บๆกันข้าวแลงครับพี่น้อง ได้หยังกินแลงเนาะ พี่น้องเฮาก็ได้ ครับเขาแบบอีสานบ้านนอกครับพี่น้องเนาะง่ายๆเนาะ ปั่นเอาเขาก็
กินอาหารพาน้องไปเล่นวัด
<laughs> ข้าวหนึ่งฮ้อนๆไหมพี่น้อง มาป่นปลาพี่น้องเอ้ย
ตามเจ้าคืนก่อน
ป่นปลาดุกนาเฮา คุยกันนะ เผ็ดกำลังดีพี่น้องผักกาดเดาพี่น้องเอ้ย ผักกาดเดาหวานเนาะ กับป่นปลาพี่น้อง
พุ่นได้มักแตง
ไม่อยาก
บ่อิ่มแตง
อย่างผักกาดเดาพี่น้อง ผักกาดเดาแซ่บพี่น้องเลย
จ้ะ
คุยกับป่นปลาไหม ขอบคุณครับ ชาวินกับคำคอยเราแรงพี่น้องเอ้ย เสียงไอ้ค่อยเบิดไปเรื่อยๆเนาะเจ้าอีสานจะเฝ้ากินแล้วเจ้าเสียงเบิดนี่จากเลย <laughs> เขาแรงพี่น้องกินตะเวนเนาะ มันมีวันบานพี่น้อง
เผ็ดตะล่ะ บนปาก
ซ่อนผักกาดเดาพี่น้องเอ้ยเนาะย่ำเนี่ย
มะลิ น้องมะลิก็มาวนอยู่นี่ล่ะพี่น้อง
งาที่สองพี่น้องเอ้ยมันมักย่องเอ้ยมันแซ่บเยอะ
ผักกระเดาบ่ขมพี่น้อง
กระเดาพี่น้องสะเดาสะเดาหวานเนาะ แบบ ที่เข้ากันกันสิ ป่นปลาดุกกับผักสะเดานะเนาะ ครับแซ่บแซ่บ
เดี๋ยวคุณชาย
จะกินอย่างหยาบจังนะ หยาบที่กิน
กันพ่อยกับเคี้ยพ่อยแล้วนะ
หวานพี่น้องมาก หวานหวาน บ้านเขาเอิ้นมังงูหิว
คุยเอาป่นปลา เดี๋ยวบ่เบิด
มืดไปเรื่อยนะเปิดไฟสายสัตว์ไป
มาหมุนดอกแกล้งเงื่อน เห็นแล้วในตาเจ้าจ้ะ
อย่าง
อ๋อ
เอาฝาทิพเขาออกไงบัง แนวกิน
ถ้ามันเจ้าลืมกด
จับผักเราครับ อย่างเลยจับผักแต่ผักกระเดาไหม
ห้องอยู่บ้านเนาะ ป่นใส่แมงดาเนาะ
แมงดาใส่แล้ว
เป็นไง
มีแมงดาใส่แซ่บพี่น้องเอ้ย
มันเห็นอยวนมาจากขาตลาดนะเหรอ คนน่ะ
เปิดไฟหน้าบ้านเนี่ยยาย
ไม่เป็นไรคำอยู่
เอาบอกยายเปิดดิ
เห็นมาไฟตาเจ้า มากินข้าว
มายังขอมา
ไปกรรมการ
กรรมการเหรอ
ไปเส
มันเซ็นสัญญา
แม่ลำสิน
เดี๋ยวคืนหยาบพี่น้อง แต่ว่ากระยากคือเก่าเนาะ เดี๋ยวคืนหยาบกระยากคือเก่าพี่น้อง
หลายคน
คนประชาคนนี้
เว้ยไปจมไปสั่นก็มันก็ได้จมนั่นน่ะมันคนหลายคนเนาะ ผู้หนึ่งบ่ทันมา ผู้หนึ่งไปบานิพุ่นปะหน้ากุกตาลพุ่น ผู้หนึ่งไปพุ่นปะหน้าโคพุ่น ผู้หนึ่งก็พุ่น หน้าค่ำพุ่น มามันบ่ทันกันมันก็สวยตัวนี้
หลายครั้ง
ว่าสิ บ่ถือกับพุ่มมันบ่กินแล้ว
ก็ไม่กินไม่กินสิ
ได้เตรียมอิหยังเนี่ย
เอา
เอกสาร
สน
บัตร
สนบัตรสอง
ทะเบียนบ้าน
เอาบัตรสองทะเบียนบ้านสอง
คือเรา ก็
งาม
มึงก็ไปบ่เติม
ไปแล้วเนาะ
มึงก็ไปแค่ต้องไป
โอ้
ไทยที่บ้านไทยได้บ่
ได้ มันก็ทายยังเว้น
ถ้ายังไม่เวทที่หลักคันยังไม่บ้านใส่บ่ได้
มันที่ไทยแบบแหวนไทยเขาอยู่ แหวนไทยเขาอยู่
ง่ายแสบดิ
ที่ไหนไม่ได้อยู่
เขานี่เบิด
ไม่คนสองที่
แซ่บคักพี่น้องเอ้ย
แล้วออกแห้งเนาะ
อืม เบิดสามงาสี่งา
เก็บก่อนแล้วเนาะ เก็บเนี่ย
ว่าแต่ไม่นั่งเบียดเจ้าของอยู่หัน
<laughs> มะลิ น้องมะลิทางหลังพี่น้อง
กินข้าวไปลูกไป
น้องมะลิ บนนี่ดี มันนี่ไข่ดีพี่น้องมันบ่มึนมัน มือไม่อยู่สิ
น้องมะลิลา
มากินตะเวนยังมืดอยู่
มืดบ่คือบ้านแจ้งเด้อ
หันหน้ามากินตะเวนได้พี่น้องยังคำลงคำลง
คันในมืดแล้วบ่คือบ้านแจ้งเด้ แม่นบ่ไอ้หนุ่ม
บ่แล้ว
<laughs>
มืด
บ้าน
คันในมืดเราก็บ่คือบ้านแจ้งอะเนาะ บ้านแจ้ง บ้านแจ้งบ่มืดแล้วเนาะ ไปอยู่บ้านแจ้งที่แล้วยังบ่มืดเนาะพี่น้อง
มืดบ่คือบ้านแจ้งเด้ คันบ้านแจ้งแจ้งตลอดเด้พี่น้องเนาะ
ผักพาย ผักพายดอก
ไป นอนไปหา
ผักพายก็กินคู่มือผักพายก็ได้ ผักกงจ่องพี่น้อง ป่นปลาก็แซ่บ
เอามายุ่งหลายโอ้ยยุ่งกัด ยุ่งหลายเนาะทำมาเนาะ กินเหลนสิจังแซ่บ
พี่น้องได้บ่ ลุงสีฮอนซาลงซาลงแล้วบ่ มันไปตั้งอิ่มแล้วบ่ ขอบคุณพี่น้องเนาะขอบคุณด้วยพี่น้องเด้อ ที่ออกมาติดตามรับชมครับนุ่งก็สาวอีสานเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สาวอีสานกับหนุ่มอีสาน เฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปพี่น้องแล้วคลิปหน้าจะมาพ้อกันใหม่พี่น้อง คลิปนี้เอาส่ำนี้ก่อนอิ่มแล้ว
ให้กำลังใจสาวอีสานเด้อ
ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
โอ้ยอิ่มอิ่ม อิ่มมากระเดา
<laughs> กำลังใจสาวอีสานเด้อพี่น้องสิได้เห็นสาวอีสานคันบ่ให้กำลังใจสาวอีสานหาย <laughs>